พนันได้เลยว่าคุณรู้จักวิธีจัดการกับไม้ขีดไฟ แต่คุณจะย้ายไม้ขีดไฟเพียงก้านเดียวเพื่อแก้สมการนี้ได้ยังไง คุณหาคำตอบได้ไหม คุณควรย้ายไม้ขีดด้านบนซ้าย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเลขเก้า วิธีนี้เลขเก้าก็จะกลายเป็นเลขสาม และไม้ขีดไฟที่เหลือก็จะกลายเป็นเครื่องหมายลบ ลองดูภาพนี้สิ มีตัวเลขแบบสุ่มเยอะแยะเลยใช่ไหม ภารกิจของคุณคือจงค้นหาว่าตัวเลขใดหายไปตรงกลาง ตัวเลขที่หายไปคือ แปด จะเห็นได้ว่ากฎเดียวกันนี้ใช้ได้กับตัวเลขแต่ละคู่ที่อยู่ตรงข้ามกันในวงกลมด้วย โดยหากคุณบวกตัวเลขตัวหนึ่งเข้ากับตัวเลขตรงกลาง ผลลัพธ์จะเท่ากับการลบตัวเลขตรงกลางออกจากตัวเลขอีกตัวหนึ่ง สมมุติว่าคุณมีกล่องใส่ลูกแก้ว โดยลูกแก้วทั้งหมดเป็นสีน้ำเงินยกเว้นสองลูก เป็นสีเขียวยกเว้นสองลูก และเป็นสีแดงยกเว้นสองลูก สรุปแล้วมีลูกแก้วในกล่องกี่ลูก มีทั้งหมดแค่สามลูก สีน้ำเงินหนึ่งลูก สีเขียวหนึ่งลูก และสีแดงหนึ่งลูก มีงานยากมาให้เล่นอีกแล้ว คุณสามารถหาลำดับเลขต่อไปนี้ได้ไหม เจ็ดสิบเจ็ด สี่สิบเก้า สามสิบหก สิบแปด ตัวเลขถัดไปแต่ละตัวเป็นผลคูณของตัวเลขก่อนหน้า ซึ่งหมายความว่าตัวเลขถัดไปในลำดับนี้จะเป็นแปด คุณอยู่ห่างจากประตูบ้าน สิบ ฟุต และในแต่ละก้าว คุณจะเดินไปได้ครึ่งหนึ่งของระยะทางถึงประตูบ้าน คุณต้องเดินกี่ก้าวจึงจะถึงประตูบ้าน มีข่าวร้ายมาบอก คุณจะไม่มีวันเดินถึงประตู เพราะคุณไปถึงได้เพียงครึ่งเดียวทุกครั้งที่คุณก้าวไป ดังนั้นระยะทางที่เหลือก็จะเหลือครึ่งเดียวเสมอ ไม่ว่าจะใกล้แค่ไหนก็ตาม คุณจะหา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ครึ่งหนึ่งเพื่อให้ได้ร้อยได้ยังไง คำใบ้คือ จงพยายามคิดนอกกรอบ ให้วาดเส้นแนวนอนขวาตรงกลางตัวเลขนี้เพื่อแบ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ออกเป็นสองส่วน แค่นี้คุณก็จะได้ หนึ่งร้อย แล้ว มาเล่นไม้ขีดไฟกันดีกว่า ล้อเล่นน่า เด็กๆอย่าจุดไม้ขีดไฟเล่นเด็ดขาด เอาล่ะ จงขยับไม้ขีดไฟเพียงก้านเดียวเพื่อแก้สมการนี้ นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ ง่ายใช่ไหมล่ะ ตอนนี้คุณมีไม้ขีดไฟสี่ก้านที่เรียงกันแบบนี้ ภารกิจของคุณคือย้ายไม้ขีดไฟเพียงก้านเดียวให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่คือคำตอบ แค่คุณขยับก้านนี้ขึ้น คุณก็จะได้สี่เหลี่ยมเล็กๆตรงกลาง ปริศนาข้อนี้ คุณสามารถย้ายไม้ขีดไฟได้แค่สี่ก้านเท่านั้น เพื่อเปลี่ยนลูกศรขนาดใหญ่นี้ให้เป็นลูกศรขนาดเล็กสองอัน นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำ มาฝึกตรรกะกันหน่อยไหม วงกลมมีสอง จุดมีศูนย์ และลูกบอลทรงกลมมีสาม คุณคิดว่าผมกำลังหมายถึงอะไร ใช่แล้ว มันคือจำนวนมิตินั่นเอง ในตอนเย็น เค้กในร้านมีเหลืออยู่จำนวนหนึ่ง เค้กสองชิ้นบนชั้นบนสุดเป็นเค้กส้มและช็อกโกแลตราคารวมกันเท่ากับเจ็ดเหรียญ เค้กสามชิ้นบนชั้นกลางเป็นเค้กช็อกโกแลตสองชิ้นและส้มหนึ่งชิ้น ราคารวมกันเท่ากับสิบสองเหรียญ และสุดท้ายแล้ว เค้กส้มหนึ่งชิ้นบนชั้นล่างสุดจะมีราคาเท่าไหร่ ราคาสองเหรียญ มุม ห้าสิบ องศาจะวัดได้เท่าไหร่ หากมองผ่านกล้องจุลทรรศน์กำลังขยายวัตถุห้าเท่า มุมจะไม่เปลี่ยนแปลง มันยังคงเป็น ห้าสิบ องศาเท่าเดิม กลับมาที่ไม้ขีดไฟ แต่คราวนี้ภารกิจแตกต่างออกไป จงย้ายไม้ขีดไฟเพียงก้านเดียวเพื่อแก้สมการนี้ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่ต้องทำ คุณตอบถูกไหม คุณมีโซ่ห้าเส้น โดยแต่ละเส้นมีสามข้อ ถ้าคุณต้องทำโซ่ให้ยาวขึ้นจากห้าเส้นนี้ ราคาเชื่อมข้อเปิดเท่ากันสามดอลลาร์ แล้วราคาตัดข้อเท่ากับหนึ่งดอลลาร์ คุณจะสามารถทำให้โซ่ยาวขึ้นได้ไหมหากคุณมีเงินเพียงสิบห้าดอลลาร์ ขั้นแรกให้นำโซ่มาหนึ่งเส้น แล้วตัดข้อโซ่ทั้งสามข้อออก คุณจะเสียค่าใช้จ่ายสามดอลลาร์ จากนั้นจึงเชื่อมโซ่อีกสี่เส้นที่เหลือด้วยข้อโซ่ที่เปิดอยู่ และการเชื่อมข้อจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเพียงเก้าดอลลาร์ รวมแล้วคุณจะจ่ายแค่สิบสองดอลลาร์เท่านั้น มาดูกันว่าคุณจะหาคำตอบข้อนี้ได้เร็วแค่ไหน คำตอบคือ สิบสี่ เนื่องจากแต่ละตัวอักษรมีค่าเท่ากับสอง จะเปลี่ยนเลข เก้าสิบแปด ให้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ ได้ยังไงด้วยการใช้ตัวอักษรเพียงตัวเดียว เพิ่มตัวอักษร x ระหว่าง เก้าสิบ กับ แปด คุณจะได้ เก้าสิบ คูณ แปด เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ แค่นี้จิ๊บจิ๊บ เชื่อไหมถ้าผมบอกว่าผมอ่านใจคุณได้ ลองคิดตัวเลขขึ้นมาสิ หลักการง่ายๆ คุณแค่จะต้องใช้การคำนวณนิดหน่อย และคุณอาจต้องใช้เครื่องคิดเลขเพื่อเล่นเกมทายตัวเลขกับผม เอาล่ะ เอาตัวเลขที่คุณคิดไว้มาคูณด้วยสาม เสร็จแล้วนะ โอเค ทีนี้บวกด้วยหก และขั้นตอนต่อไปคือหารตัวเลขนี้ด้วยสาม จากนั้นให้ลบด้วยตัวเลขที่คุณคิดไว้ในใจ ให้ผมเดานะ ผลลัพธ์ที่ได้คือสองใช่ไหมล่ะ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษหรอก มันเป็นแค่หลักการคำนวณ และมันก็ใช้ได้กับตัวเลขทุกตัวด้วย ไม่เชื่อก็ลองดูสิ แต่ละวันแม่ไก่หนึ่งตัวครึ่งจะวางไข่ได้หนึ่งฟองครึ่ง ในเวลาหนึ่งวันครึ่ง แม่ไก่จำนวนหกตัวจะวางไข่ได้กี่ฟองในเวลาหกวัน คุณจะได้ไข่ ยี่สิบสี่ ฟอง ถ้ามีไก่เพิ่มขึ้นสี่เท่า และมีจำนวนวันเพิ่มขึ้นสี่เท่า ไก่จะวางไข่ได้เพิ่มขึ้นสิบหกเท่า นั่นคือ สิบหกคูณหนึ่งจุดห้า เท่ากับ ยี่สิบสี่ ฟอง ลูกยีราฟตัวหนึ่งโตขึ้นเป็นสองเท่าทุกเดือน กว่ามันจะโตเท่ากับขนาดพ่อของมัน มันต้องใช้เวลาถึงสิบเดือน สรุปแล้วลูกยีราฟต้องใช้เวลากี่เดือนจึงจะเติบโตได้ครึ่งหนึ่งของความสูงปัจจุบัน เก้า เดือน เพราะมันจะสูงขึ้นเป็นสองเท่าทุกๆเดือนถัดไป จำนวนเต็มบวกสองตัวจะได้คำตอบเป็นเลขสองหลักเมื่อนำมาบวกกัน และจะได้คำตอบเป็นหนึ่งหลักเมื่อนำมาคูณกัน ตัวเลขสองตัวนี้คืออะไร มันคือหนึ่งและเก้า ชายคนหนึ่งกล่าวว่าลูกสาวของฉันอายุมากกว่าลูกชายห้าเท่าภรรยาของฉันอายุมากกว่าลูกสาวห้าเท่าส่วนฉันอายุมากกว่าภรรยาสองเท่าและปู่ของฉันซึ่งเพิ่งฉลองวันเกิดครบแปดสิบเอ็ดปีเมื่อวานนี้ก็มีอายุเท่ากับพวกเราทุกคนรวมกันสรุปแล้วลูกสาวของเขาอายุเท่าไหร่ เธออายุห้าขวบ ห่านกำลังเดินเป็นแถวไปที่แหล่งน้ำทีละตัว ห่านตัวหนึ่งมองไปข้างหน้าและเห็นว่ามีห่านสิบเจ็ดตัวอยู่ข้างหน้ามัน เมื่อมันหันกลับไปมอง มันก็เห็นว่ามีอุ้งเท้าสี่สิบสองข้างเดินตามมันอยู่ สรุปแล้วมีห่านทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมดสามสิบเก้าตัว ข้างหน้าสิบเจ็ดตัว ข้างหลังอีกยี่สิบเอ็ดตัว และอย่าลืมนับห่านตัวนั้นด้วยล่ะ คุณเห็นรูปสามเหลี่ยมกี่รูปในภาพนี้ มีทั้งหมดหกรูป นี่ไง ลองดูสิ ทีนี้ลองดูภาพนี้ให้ดีๆ มีเป็ดทั้งหมดกี่ตัว ในภาพนี้มีเป็ดทั้งหมดสิบสี่ตัว คุณเห็นเป็ดตัวเล็กๆในแถวล่างด้วยหรือเปล่า แล้วภาพนี้ล่ะ คุณมองเห็นดอกทานตะวันท่ามกลางฝูงผึ้งเหล่านี้ไหม นี่ไง อยู่ตรงมุมซ้ายล่าง ลองดูสมการเหล่านี้และพยายามหาว่าตัวเลขใดที่หายไป มันอาจจะไม่ชัดเจนในตอนแรก แต่คุณต้องทำตามรูปแบบนี้ คูณสองตัวเลขแรก และคูณผลลัพธ์ด้วยผลรวมของตัวเลขเหล่านี้ ดังนั้น สามคูณสี่ เท่ากับ สิบสอง สิบสองคูณสามบวกสี่ เท่ากับ สิบสอง สิบสองคูณสาม ที่เอามาบวกกับสี่แล้วเท่ากับ สิบสอง และ สิบสองคูณเจ็ด เท่ากับ แปดสิบสี่ คำตอบคือ แปดสิบสี่ ทีนี้ให้ดูภาพนี้ให้ดี และพยายามหาภาพที่ต่างจากพวก ใบ้ให้นิดนึงว่าให้ดูที่อารมณ์ ใบหน้าที่ต่างออกไปอยู่ตรงมุมซ้าย มันไม่เหมือนรูปอื่นเพราะเขากำลังยิ้มอยู่ คุณหาสิ่งที่ต่างออกไปจากกลุ่มเลขแปดนี้ได้หรือไม่ มีเครื่องหมายและซ่อนอยู่ท่ามกลางตัวเลขเหล่านี้ เห็นไหม แล้วรูปนี้ล่ะ อะไรเอ่ยที่ไม่เข้าพวก มีลูกแพรสีเหลืองอยู่ที่มุมล่างซ้าย ภาพนี้มีอะไรแปลกๆนะ ลองคิดดูซิว่ามันคืออะไร ดูล้อหลังของจักรยานคันที่นำหน้าสิ รูปทรงมันไม่เหมือนที่ควรจะเป็นเลย ไม่รู้ว่าเขาขี่มันมาได้ยังไงเนี่ย